สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการ สอนนะครับการใช้บอร์ด ESP32 นะครับในการควบคุมต่างๆนะครับ หรือว่า ในลักษณะการใช้แอปพลิเคชันของ Internet of Things หรือ IoT นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ซอฟต์แวร์ออนไลน์นะครับที่ชื่อว่า Wokwi นะครับ WOKWI นะครับในการเชื่อมต่อวงจรของบอร์ด ESP32 นะครับกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ในวันนี้จะนำเสนอเรื่องของการต่อกับหลอด LED นะครับหรือว่าไดโอดเปล่งแสง 2 หลอดนะครับ แล้วก็ต่อกับเซนเซอร์นะครับที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศนะครับ โดยเป็นโมดูลที่ชื่อว่า DHT22 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อครับบอร์ด ESP32 กับการสร้างแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ การควบคุมความชื้นและอุณหภูมินะครับ ที่เป็นการต่อฮาร์ดแวร์จริงๆ จากของจริงนะครับ แล้วก็การใช้ Wokwi เบื้องต้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับต้องการเน้นจุดที่ว่า เรามีข้อจำกัดในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ ยังไม่มีเงินไปซื้ออุปกรณ์นะครับ หรือ ยังไม่มีเวลาที่จะต่อของจริงนะครับ เราสามารถมา simulation ครับ ส่วนการควบคุมสามารถควบคุมได้ตามของจริงทุกประการก็คือควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือ และแอปพลิเคชัน Blynk ผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกันทุกประการนะครับ ต่างกันตรงฮาร์ดแวร์ นะครับที่เราใช้ตัว Wokwi นะครับที่เป็นการ simulation แทนของจริงแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะไม่พูดถึงเรื่องโค้ดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการต่อแอป Blynk มากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าที่ เว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า Wokwi นะครับ ลองพิมพ์ดูได้นะครับ wokwi นะครับ .com นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เลือกบอร์ดนะครับ เป็นบอร์ด ESP นะครับ 32 นะครับ จากนั้นนะครับก็ เลือกชนิดนะครับของ template ของเราเป็น ESP 32 ธรรมดานะครับ ก็เข้ามา พอเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ บางทีมันจะขึ้นเป็นหน้าเปล่าอย่างนี้เลยนะครับ เราก็ต้องไปเรียกโปรเจกต์เก่าครับของเราที่เคยทำก่อนหน้านี้ นะครับ อันนี้ ผมเคยทำไปแล้วนะครับ ซึ่งไปดูคลิปย้อนหลังได้อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ก็คือตัว Control ครับ 2 LED นะครับ ก็คือควบคุม 2 LED นะครับ โอเคเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ สิ่งที่จะเน้นย้ำก็คือในเรื่องของ ตัววงจรก่อนนะครับ ปกติเราเข้ามาเราจะต้องต่อวงจรก่อนนะครับ เราสามารถกดปุ่มบวกนะครับ เพื่อหาอุปกรณ์ตัวใหม่ๆได้ไม่ว่าจะเป็น LED ตัว DHT ก็พิมพ์คำว่า DHT นะครับ แบบนี้นะครับซีมีแต่เบอร์ 22 อย่างเดียว ถ้า DHT 22 ในนี้นะครับ มันจะเป็น DHT ที่ไม่สำเร็จรูป เราจะต้องต่อตัวต้านทานเพิ่มเข้าไปตามรูปก็คือต่อที่ขา 1 กับขา 2 นะครับ ส่วนขา 1 ตัวนี้ก็ต่อเข้าไฟบวกที่ขา V in ขา 3 เป็นกาวนะครับ ส่วนขา 2 นะครับ นอกจากจะต่อตัวต้านทานแล้ว ก็ต้องจ้ำเข้าไปต่อนะครับ เข้ากับบอร์ด ESP 32 ซึ่งในที่นี้ ผมเอาไปเข้าที่ขา 4 นะครับ หรือว่าขา D4 ครับขา D4 ส่วนหลอด LED นะครับมี 2 ขั้วนะครับขั้วบวกขั้วลบหรือ anode cathode นะครับเราต่อ cathode เข้ากับกาวนะครับกาวฝั่งนี้ทั้งคู่เลยนะฮะ ส่วนขาบวกหรือว่า anode เราไปต่อเข้ากับตัวต้านทาน 330 โอห์มนะครับแล้ว LED ตัวที่ 1 นะครับ อาจจะเอามาเข้า D15 LED ตัวที่ 2 เข้า D2 นะครับแล้วเราก็เอาโค้ดนะครับก่อนหน้านี้นะครับ มาใส่นะครับซึ่ง3บรรทัดนี้ต้องไปเอาจากแอป Blynk ของเรานะครับแอป Blynk ของเราซึ่ง แอป Blynk ของเรานะครับถ้ายังจำได้นะครับก็เข้าไปที่ตัวแว่นขยายแล้วตัวดู device info นะครับก๊อป3บรรทัดนี้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจหรือจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับในตอนที่ 5 และตอนที่ 6 ได้นะครับผม ก็ก๊อปนี้มานะครับเสร็จแล้วก็เอามาวาง3บรรทัดนี้ นะครับส่วนกรณีที่ใช้ตัว Wokwi Simulation นะครับสิ่งที่ต่างจากเดิมก็คือตัวโค้ดนะครับตัวโค้ดเราต้องใช้ตัว SSID นะครับเป็นชื่อ Wokwi ขีดนะครับ guest guest พิมพ์ตัวใหญ่นะครับ G G U E S T นะครับส่วน password ให้ใส่เป็น blank อย่างนี้ไว้นะครับ โอเค เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ในฝั่งของ Blynk นะครับผมจะไม่พูดถึงแล้วนะฮะผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับไปดูก่อนหน้านี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับตอนนี้มันยังออฟไลน์อยู่นะครับผมใช้ตัวบนนะครับ Switch Control มันออฟไลน์อยู่นะครับ ส่วนโค้ดตรงนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองทักมาได้นะครับแต่จริงๆแล้วก็ดูตามที่ปรากฏในหน้าจอแล้วพิมพ์ตามได้เลยนะครับ คร่าวๆนะครับก็คือขา 15 นะครับเป็น LED 1 นะครับ ขา 2 เป็น LED 2 ส่วนขา 4 ก็คือ DHT นะครับที่เหลือก็เป็นการเขียนโค้ดทั่วๆไปนะครับสำหรับการเชื่อมต่อผ่าน Blynk ได้นะครับ จากนั้นนะครับลองรันดูก่อนนะครับลองรันดูก่อน กด Simulation ดูนะครับ ลองดูนะครับข้อความเตือนขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างนะครับก็แก้ไปตามนั้นนะครับ พอรันไปสักครู่นะครับมันจะขึ้นเตือนมาว่าตัว library ของ DHT นะครับมีปัญหานะครับ error นะครับเราก็ต้องไป add library ก่อนซึ่งการ add library DHT เนี่ยบางครั้ง add ไปแล้วพอปิดแล้วเปิดโปรแกรมใหม่มันก็หายนะครับเพราะนั้นเราต้องเข้าไปที่เมนู library manager นะครับ แล้วกดปุ่มบวกครับพิมพ์คำว่า DHT ครับมันฟ้องอะไรก็ค้นตรงนั้นนะครับ ก็เลือกเป็น DHT sensor library เลือกเอาสักอันหนึ่งก่อนนะครับผมเอาตัวนี้ก่อน ครับลองดูแล้วลองกดรันใหม่ครับ มันจะนับเวลาตัวนี้ยัง error อีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องตกใจก็ไป library เหมือนเดิมครับ กดบวกอีกอันหนึ่งครับพิมพ์คำว่า DHT ครับ ลองติดตั้งตัวนี้เพิ่มครับ DHT Sensor Library ครับผม โอเค ติดตั้งเสร็จกด Simulation ใหม่ครับ มันขึ้นมาอย่างนี้สัญญาณน่าจะบอกว่าไม่มีปัญหาละนะครับ ตอนนี้กำลัง connect อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ connect เสร็จแล้วนะครับ สังเกตตัวนี้ครับ ตัว Wi-Fi ถ้าขึ้นสัญญาณมีปัญหาแสดงว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราลองไปดูในตัวแอป Blynk ของเรานะครับ เห็นไหมฮะ สถานะเป็นออนไลน์แล้วนะครับ เป็นออนไลน์แล้วนะครับ เป็นออนไลน์แล้ว ลองเข้าไปครับข้างในเป็นคอนโซลของมันนะครับ เลื่อนสวิตช์ on off ดูนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ สวิตช์1นะครับ on นี่เป็น off นะครับ หลอดก็จะดับ สวิตช์2 on นะครับ หลอดก็สว่างขออภัยสวิตช์1 on นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะหลอดไฟสว่างทั้งคู่นะครับ หรือว่าหลอด LED ส่วนตัวนี้ก็เป็นค่าเซ็นเซอร์ที่อ่านได้ แต่อย่าลืมว่ามันคือการจำลองค่านะครับ เพื่อส่งมาในแอป Blynk แต่แอป Blynk นี่เป็นของจริงนะครับ ในโทรศัพท์มือถือของเราก็เช่นเดียวกัน สามารถเปิดแอป Blynk ที่เป็นตัว template Switch Control ของเราเพื่อในการควบคุม on off ได้นะครับ อันนี้ก็ลองไปทำกันดูนะครับ คาดว่าน่าจะมีประโยชน์และช่วยประหยัดงบประมาณในการจำลองการทำงานก่อนที่จะต่อของจริงได้นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ